ถ้าบ้านใครเจอปัญหามดขึ้นถังข้าวสารนะครับ จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดี เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม นี่ครับผม เห็นไหม โอ้โห มันขึ้นแล้วมันก็กัดเม็ดข้าวสารเป็นผงๆ แบบนี้เลยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวพามาแก้ไขครับผม ให้ทุกคนหามะนาวมาหนึ่งลูกครับ นี่ มะนาวมาแล้วก็ปาดแบบนี้ครับผม ปาดเป็นสองซีกครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ปาดครึ่งแบบนี้อีก ไอ้ครึ่งเนี่ยไว้ในถ้วยนะครับ ส่วนอีกครึ่งเนี่ยเอาไปจัดการมดครับผม ให้เอาไอ้ครึ่งเนี่ยโกยเลยครับผม นี่ อุ้ย โกยนะครับ แล้วก็เอาจานวางไว้แบบนี้ครับผม ถ้ามีมะนาวเยอะก็ใส่ให้เยอะกว่านี้นะครับ ยิ่งกลิ่นแรงยิ่งดีครับผม ส่วนอันที่ปาดนะครับ นี่ เอามาถูเลยครับ นี่ครับ ถูเลยครับผม มดจะไม่ชอบกลิ่นมะนาวครับ นี่ครับ แล้วก็ที่เหลือแล้วก็ใส่นี่ อันนี้ผมจะตั้งกล้องไว้ให้ดูครับ ว่ามันจะหนีไปเร็วขนาดไหนครับผม ตรงจุดนี้หายเกือบหมดแล้วนะ มะนาวเนี่ยที่เราฝานไว้เนี่ยไว้แบบนี้เลยครับผม ไม่ต้องเอาออกครับผม ถ้าเกิดมันเริ่มแห้งแล้วก็มาเปลี่ยนครับ ยิ่งมีกลิ่นมะนาวฉุนยิ่งเยอะ ยิ่งมดยิ่งไม่ชอบครับ นี่ หายเกือบหมดแล้วนะครับผม วิธีนี้ได้ผล 100% ครับ ก็ลองดูครับผม วิธีนี้ครับผม วิธีไล่มดนะครับผม แบบง่ายๆ ใช้แค่มะนาวลูกเดียวนะครับผม ไล่ออกแบบสบายๆ เลย ไม่ต้องเอาถังข้าวไปตากแดดอะไรนะครับ ใช้แค่มะนาวลูกเดียวพอครับผม